ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ PUMPKIN นะครับ นี่คือกรรไกรตัดกิ่งแบบไฟฟ้าไร้สายนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ INF-35S HBL นะครับ หรือ search ง่ายๆก็คือ 50362 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจะไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาที่ตอนท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้ใช้กับแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ ทั้งแบตเตอรี่ของ PUMPKIN เอง แล้วก็แบตเตอรี่ของ Makita 18 โวลต์นะครับ สามารถใช้ได้ ดูสเปคคร่าวๆนิดนึงนะครับนี่ตัวนี้เป็น brushless motor ด้วยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ 0.96 กิโล โลหะนะตัวเหล็กที่ใช้ทำตัวกรรไกรเนี่ยเป็น SK5 เลยนะครับ แล้วก็สามารถตัดได้กว้างสุดนะครับ 1.4 นิ้วหรือว่า 35 มิลลิเมตรเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ 2 เกียร์ เดี๋ยวต้องมาดูนะ น่าจะปรับที่ตรงนี้ เวลาใช้งานนะครับ 1-2 ชั่วโมงนะที่แบบ 2 แอมป์ถึง 4 แอมป์เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวเครื่องเปล่าเปิดเลย เนี่ยมันมาในกล่องนะก็ดีหน่อยนะครับ เปิดมาโชว์นะครับเห็นไหมครับจะเป็นเครื่องเปล่าแบบนี้ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวคู่มือนะครับ แล้วก็มีอะไหล่ให้ด้วยนะครับนี่มีน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวประแจนะมีประแจ L แล้วก็เป็นประแจบล็อกแบบนี้นะเอาไว้สำหรับการ maintenance นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเบาจริงนะ ไม่ถึงโลนะ เฮ้ยสวย สวยครับสวยมาก นี่ให้ดูเห็นไหมครับตัว grip เฮ้ยตัว grip สวยจริงเห็นไหมครับเนี่ยคืออะไรเขาปั๊มเป็นตารางอย่างนี้นะครับทำลายตัวยางเนี่ย เป็นตารางแบบนี้เอ้ยดูพรีเมียมมากเลยอะเนี่ยตัวนี้ก็สวยนะครับสีดำนี่คือเป็นยางหมดเลยนะครับนี่แล้วก็ล้อลายขึ้นมาถึงตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตารางเหมือนกันนะโอ้ตัวไก่ก็เท่มากเป็นโลหะนะครับเนี่ย โอ้โหเท่ว่ะยังก็ไกปืนเลยอ่ะสวย brushless motor ตัวใบ นี่ ใบก็ดูแบบเงางามแป๊บๆเลย นะครับสวยมากสวยมากเดี๋ยวลองแบตเตอรี่ดูนะครับแบตเตอรี่นะครับผมเอามาทั้ง2อย่างนะก็คือตัว PUMPKIN ตัวนี้เป็น P Series นะครับ P20 นะ4แอมป์ แล้วก็ Makita แท้นะครับ3แอมป์ตัวนี้นะครับสวิตช์ของเขาเนี่ยนะครับเขาจะบอกนะว่าตัว A คือพร้อมใช้งานนะครับตัว B คือระยะการตัด35มิลนะครับแล้วก็ตัว C คือระยะการตัด20มิลหมายความว่าถ้าเกิดเราตัดกิ่งเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องอ้าสุดนะเขาก็ปรับเป็นตัว C ได้นะเพื่อให้มันแบบว่าเร็วขึ้นนะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ตัวนี้ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดปิดปรับระยะการตัดเริ่มการใช้งานนะครับสมมุติคุณเสียบแบตเข้าไปครั้งแรกนะครับแล้วลองกด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับนี่คือเสียบแบตครั้งแรกมันเป็น safety ของเขาเพราะฉะนั้นเราจะกดปุ่มสวิตช์ตัวนี้ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับกดค้างไว้ปุ๊บ แล้วปล่อย เห็นไหมครับประมาณ3วินาทีแล้วก็ปล่อยนะครับมันก็จะมีเสียงติ๊ดๆเนี่ยพอเรากดมันก็ยังไม่มาอีกเห็นไหมครับยังไม่มาต้องกด double ครับปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับเสียบแบตปุ๊บกดค้างประมาณ3วินาทีแล้วปล่อยนะครับจะมีเสียงเสร็จแล้วเรามา double click ที่ตัวนี้ นะครับมันก็จะใช้งานได้อีกทีหนึ่ง safety 2ชั้น3ชั้นนะครับนี่นะครับแล้วก็ใช้ได้แล้วสวิตช์เป็นแบบกดปุ๊บจะหนีบ ปล่อยปุ๊บก็คือจะปล่อยนะครับเป็น2 step แบบนี้ มันเหมือนกรรไกรกรรไกรก็คือถ้าเราหนีบมันปุ๊บมันก็จะหนีบถ้าเราคลายมันก็จะคลายนะ ใช้งานเหมือนกรรไกรเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับที่มันจะขึ้นมาตัวแรกก็คือตัวที่2นะครับก็คือตัว B นะก็คือ35นะครับมันก็จะกว้างสุดเท่านี้ถ้าเรากดปุ่มนี้1ครั้งปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น20เห็นไหมครับมันจะแคบลง เห็นไหมครับกดอีก1ครั้งก็จะกลับมาที่35กว้างสุด จะวนอยู่อย่างนี้แล้ววิธีการปิดแบบ safety ที่สุดก็คือกดค้างไว้เลย เห็นไหมครับมันจะร้อง2ครั้งแล้วปล่อยนะแล้วเราก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะมันก็จะเก็บโดยที่ตัวใบเนี่ยหุบอยู่นี่คือวิธีการใช้งานของเขานะแรกๆก็จะงงนิดหน่อยแต่ถ้าใช้บ่อยๆก็จะเข้าใจดีผมว่าระบบ safety เขาค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีนะครับครบถ้วนไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แน่นอนนะครับผมเคยรีวิวเจ้าตัว ไอ้กรรไกรตัดกิ่งแบบนี้นะครับมีแต่คนบอกว่ามันอันตรายอันตรายคือผมบอกได้เลยนะนี่อันตรายน้อยกว่าเครื่องเจียเยอะนะครับเครื่องเจียนี่โคตรอันตรายก็เห็นยังใช้กันได้ปกตินึกออกไหมครับมันอยู่ที่ผู้ใช้นะครับไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องนี่แค่มันทำงานอยู่แค่นี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่เอานิ้วแหย่เข้าไปแล้วมันถึงจะอันตรายซึ่งเครื่องเจียเนี่ยหมุนตลอดเวลาเนี่ยคุณแหย่ทางไงก็โดนอันนั้นอันตรายกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้ไม่อันตรายผมบอกได้เลยแล้วผมก็ใช้ตัวเก่าของผมมาเนี่ยเป็นปีๆแล้วว่าพ่อผมก็ใช้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะครับอันตรายมันไม่ได้เยอะหรอกนะครับแต่ว่ามันดูน่ากลัวเท่านั้นเองแต่ถ้าคนที่ถืออยู่ในมือเนี่ยจะไม่รู้สึกหรอกว่ามันน่ากลัวเพราะเขาควบคุมมันอยู่และอันนี้ผมเดาว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้มันสักพักเนี่ยมันจะปิดตัวเองด้วยนะครับสมมติว่าเนี่ยเราเปิด แล้วเราก็กดเนี้ย2วิ3วินะครับ1 2 3ปล่อยนะครับ double click ปุ๊บปุ๊บ ใช้งานเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเราปล่อยมันทิ้งไว้อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้มันเนี่ยนะอาจจะประมาณสัก30วิหรือนาทีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะปิดตัวเอง เดี๋ยวรอดูนะครับ เนี่ยร้อง พอมันร้องปุ๊บเนี่ยกดไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับกดไม่ได้แล้วก็คือเป็นการปิดของมันนะครับแต่มันไม่ได้หุบไปนะต้อง double click เท่านั้นปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ก็คือระบบ safety ของเขาทีนี้เดี๋ยวมาลองใช้กับตัว Makita ดูว่าใช้ได้ไหมนะครับนี่คือแบตแท้นะครับแบตเทียบก็ได้แต่ถ้าเป็นแบตเทียบขอให้มีตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยเสียบใหม่เห็นไหมครับไม่ทำงาน double click ก็ไม่ทำงานนะครับต้องเปิด นะ1 2 3ปล่อยนะครับ นะยังไม่ทำงาน double click ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ ใช้ได้หมดนะครับเปลี่ยนโหมด ใช้ได้หมดแบตเตอรี่ก็ใช้คุณสมบัติของเครื่องได้ครบถ้วนนะครับแม้จะเป็นแบตที่ไม่ใช่ของแบรนด์ตัวเองนะอย่างแบต Makita ก็ยังมาสามารถใช้ได้ปกตินะครับทุกโหมดป่ะเดี๋ยวไปลองตัดกันดูนะครับ
พี่ช่วยขายของหน่อย ครบทุกงานช่างคุ้มครับ
สำหรับใครที่สนใจเครื่องมือ PUMPKIN นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับแล้วก็ห้างชั้นนำเช่นไทยวัสดุดูโฮมเมกะโฮมโฮมโปรนะครับทั่วประเทศเลยนะครับหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆก็สะดวกนะครับคุณภาพครบครันตอบโจทย์ทุกงานช่างนะครับสำหรับ PUMPKIN ใช้กับแบต Makita นี่แหละเดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยผมจะลองกับวัสดุอ่อนๆก่อนนะครับเพราะว่าพวกนี้นะมันอ่อนกว่าไม้อยู่แล้วล่ะจะให้ดูว่ามันเผื่อเอาไปใช้เป็นไอเดียไปทำอย่างอื่นได้นะครับอันนี้เป็นสายยางนะก็ค่อนข้างใหญ่ๆนะประมาณสัก6ขุนได้มั้งทีนี้ ถ้าเกิดตัวนี้มันประมาณ20 มิลใช่ไหมมันก็อาจจะเล็กไปนะครับผมก็จะเปิดเป็นโหมดแบบกว้างหน่อย นี่ให้มันกว้างเลย นี่ใส่ได้เต็มๆลองตัดดูนะครับ1 2 3 <laughs> ตัดง่ายเห็นไหมครับ นี่ ขนมเลย เห็นไหมครับดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ โอ้โหสบาย สบาย เยี่ยมเลยเนี่ยแล้วมันตัดออกมามันก็คมกริบต่อมาเป็นท่อ PVC นะครับท่อตัวนี้ก็ใส่ได้สบายๆลองตัดดูนะครับ เห็นไหมครับตัดแล้วไม่แตกด้วยเอาเทคนิคในการตัดที่ไม่ให้แตกนะครับสมมติถ้าคุณตัดแล้ววางไปปลายแบบนี้มันมีโอกาสแตกนะครับ แต่ถ้าคุณจะให้มันไม่แตกนะครับให้กดลงไปเยอะๆกดลงไปถึงข้างล่างของตัวกรรไกรให้มากที่สุดนะครับ แล้วมันจะตัดได้คมนะ ครับ สบายท่อ PVC แค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัดกิ่งไม้ดูนะครับไปอ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากกิ่งเล็กๆนี่ก่อนนะประมาณนิ้วชี้นะครับกิ่งละมุดผมก็เปิดแค่ตัว20มิลนะครับไม่ต้องเปิดหมดตัดดูนะครับ1 2 3อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยง่ายจัดง่ายจัดอันนี้กิ่งเงาะนะครับประมาณนิ้วโป้งผมอะใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงผมก็จะปรับ เป็นตัว35มิลนะครับ นี่ตัดได้เห็นไหมใส่ได้1 2 3 <laughs> นี่ครับ ตัดได้เลยสบายๆอีกทีนึงผมตัดไอ้พวกเล็กๆนี่ออกไปด้วย เนี่ย นะใครเอาไปตัดกิ่งไม้ตัดแต่งอะไรอย่างนี้นะครับอันใหญ่ นี่ดังกรอบเลยเนี่ย เห็นไหมครับดังกรอบ สบาย นี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะแล้วไม่รู้สึกว่าหนักแรงหนักอะไรเลยนะครับคมผิวแบบว่าเฉือนไปแบบออกแบบคมๆเลยนะครับแจ่มอันนี้เป็นกิ่งเงาะที่มันยื่นมานะครับผมจะแอบพ่อตัดออก <laughs> ตัดนะครับปุ๊บ นี่ เห็นไหม นะจะลิดแค่ตัวใบแค่ อย่างนี้ก็ง่ายเห็นไหมครับเนี่ยเวลาคุณแต่งสวนแต่งอะไรเนี่ย โอ้โหดูเพลินเลย เนี่ยเอาแต่ใบออกก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเอาแต่ใบออก เนี่ยแล้วก็ทำงานไปเพลินๆไป เนี่ยเห็นไหมครับ สบายง่ายแล้วก็เร็ว กิ่งใหญ่ก็ตัดออกง่ายๆเลย ใครมีต้นไม้เยอะๆต้องแต่งเยอะๆนะครับก็นี่เลย เห็นไหมครับแป๊บเดียวเกลี้ยงกิ่งพวกนี้ก็ตัดออกสบายๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ง่ายมากแจ่มจริงครับไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้ากรรไกรตัดกิ่งไฟฟ้าไร้สายตัวนี้ของทาง PUMPKIN นะครับอย่างแรกเลยเห็นสังเกตได้นะครับก็คือเป็นมอเตอร์ brushless ส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับใช้กับแบตของมันเองได้แล้วก็แบตของ Makita ได้นะครับก็คือใช้ได้ทั้ง2แบบเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ PUMPKIN อยู่แล้วระบบ safety ความปลอดภัยนะแล้วก็การปรับตั้งระยะในการตัดก็ทำได้ถึง2ระยะนะครับระบบ safety ก็เต็มที่มีทั้งก่อนเปิดก่อนปิดอะไรพวกนี้นะครับป้องกันไว้ได้เกือบทุกอย่างเลยค่อนข้างครบเลยค่อนข้างครบอ่ะทีนี้ราคานะครับเครื่องเปล่านะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,200 ผมจะลงลิงก์นะครับร้านที่ถูกๆไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับราคาก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยผมใช้เครื่องจีนนะครับผมเคยรีวิวเครื่องจีนนะขนาดเครื่องจีนนะก็น่าจะ 2,000 กว่าแล้วนะครับถือว่า safety แบบว่าเต็มเหนียวเลยแล้วก็ราคาถือว่าสมเหตุสมผลนะครับเทียบกับคุณภาพแล้วก็ตัวมอเตอร์ brushless ด้วยตัวใบที่เป็น SK5 ด้วยนะครับวัสดุนี่ดีกว่าของจีนที่ผมเคยใช้แน่นอนนะคุณภาพดีราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วกันน่าจะเหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต้นไม้บ่อยๆนะครับต้องทำงานเป็นพวกตัดแต่งกิ่งนะครับอย่างชาวสวนเนี่ยช่วงเก็บผลไม้หรือว่าช่วงแต่งใบแต่งอะไรเนี่ยก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ทุ่นแรงได้ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย แจ่ม แจ่มจริงครับไปนะครับบ๊ายบาย